ดีครับ พี่ขามกลับมาแล้วครับ ต้องขอโทษพี่ๆทุกท่านนะครับที่พี่ขามหายไปหนึ่งเดือนเพราะแม่แม่งานยุ่งครับ เชิดดีอ่ากลับมาพี่ขามพี่ขามเป็นไงฮ่าฮ่าดื้อเหมือนเดิมนะฮะ พี่ขามดื้อเหมือนเดิมใช่ปะฮะวาย อันนี้คือง่วงนะตื่นเช้า ตื่นเช้าแต่ไม่นอน <laughs> ตื่นกว่าเพื่อน ตื่นกว่าคนอื่นฮะ หนุ่งน้องหนิงอ่ะให้พี่ขามหนุ่งนังหนิงพี่ขาม พี่ขาม ทุกเช้าตอนนี้แม่พาพี่ขามไปเที่ยวด้วยใช่ปะ พาไปซื้อโจ๊กใช่ปะ แล้วตอนเช้านี้น้องจะไปไหม แล้วพี่ขามไปป่ะ ขามเอออะไร อะไรฮะ ไอ้อ้วน ขาม ให้พี่ขามครับใครจะไปเที่ยวตอนเย็น ใครจะไปเที่ยวตอนเย็นมันมีขี้ตานั่นน่ะ ฮะ ไอ้ขี้ตาเหรอ พี่ขามอีอีเหรอ เชื่อไหมว่า ถ้าไม่มีใครมารอเราทุกคนมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่มารอเรา เนี่ย มันจะรู้สึกว่า มี มีใครคนหนึ่งที่รอเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคยได้ยินคำคมคำหนึ่งเขาบอกว่าไร้ค่ามาจากที่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายเราจะมีค่ากับ สอง คู่คู่ตาสองตาเสมออะไรเงี้ย เขาเรียกไง มีค่ากับคนคนหนึ่งเสมออะไรเงี้ย พี่ครับ คันอะไร อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่หามขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว เอ๊ะ นี่ไอไออีครับนะ อาเชยงอน อาเชยงอนอ่ะงันงันอ่ะงันงันไง พี่หาม สวัสดีครับในใช่ไหมขำ พี่ขาม พี่ขามอีอีหรือเปล่านะเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำหน้าเดี๋ยวทำหน้านะเฮ้ ใครจะไปเที่ยว มีใครอยากไปเที่ยวไหมนะ แต่ต้องกินข้าวก่อน ถ้าใครไม่กินข้าวไปเที่ยวได้ไหมไม่ย่อย ไม่ย่อยเลยไปเที่ยวไม่ย่อยเยอะไม่กินข้าวนะ ไอพี่ขาม พี่ขามครับ นี่ใจ นี่ใจมากอีพี่ขามพี่ขามอีอีเหอ ก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะที่แม่หายไปประมาณเดือนกว่าๆไม่แน่ใจว่าเกือบสองเดือนหรือเปล่า ก็อยากเอาความน่ารักของพี่ขามกลับมาให้คุณผู้ชมนะคะ กลับมานะ พี่ขามพี่ขาม อ่ะคันอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องพาไปอาบน้ำเนี่ย ช่วงนี้เขาก็กินอาหารเม็ดดีนะทุกคน แม่ไม่ค่อยให้กินไก่แล้วพอกินไก่มันเป็นหมาติดไก่พี่ขามอะ ป้าขาเป็นหมาติดไก่ ติดไก่จริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่น <laughs> เป็นหมาติดไก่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  พี่ขาม นั่นแน่ โอ้โห ก็ขออนุญาตกลับก่อนนะคะทุกคน ไปก่อนนะ เดี๋ยวยังไงแม่มาอัพคลิปจะพยายามลงให้ทุกวันนะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายงาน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